พี่น้องจ๋าสวัสดีทุกๆคนนะคะหวังว่าทุกคนจะสบายดีได้พี่น้องเด้อ วันนี้ใส่ไปมา สามสี่ ที่ก็เลยจะมาเล่าสู่ฟังมาอัปเดตสู่ฟังก่อนที่ทรายจะลืมเพราะว่าช่วงนี้นอนไม่ค่อยหลับพี่น้องนอนไม่หลับเลยทั้งๆที่เราไม่ได้คิดอะไรแต่ว่าสงสัยมันคิดอยู่นั่นแหละพี่น้องหลับไม่หลับไม่หลับเลยสมองนี่เหมือนตาแข็งนู่นตีสามตีสี่ตีห้าไปนู่นถึงจะหลับเนาะค่ะ เหนื่อยเพราะว่านอนไม่หลับไม่ได้เหนื่อยจากงานอะไรนะคะแล้วเรามาอัปเดตมาอัปเดตเพราะว่าหลายคนทั้งเขียนในกล่องข้อความส่วนตัวทั้งเขียนในคอมเมนต์บางบางครั้งใส่จะไม่ได้ตอบนะคะตอบอยู่เป็นบางอันคือรีบอ่านรีบอ่านนะในบางอย่างที่เราคิดได้ที่มีคนถามน่าจะตอบใส่ก็จะมาตอบให้ทุกๆคนฟังนะนะคะมีคนถามในเรื่องของว่า ไปถึงไหนแล้วสินะคะเสร็จหรือยังทำอะไรบ้างตอนนี้งานคุณย่าเสร็จหรือยังถ่ายมาให้ดูหน่อยสินะจ๊ะเนาะ ตอนนี้นะคะวันที่ทรายอัดอยู่นี่คือ อ่า วันที่คุณย่าเสียครบหนึ่งสัปดาห์พี่น้องพอดีเป๊ะเลยทรายอาจจะโหลดแบบหลังจากนี้หนึ่งวันนะนะค่ะเนาะไม่นานหรอกไม่นานก็คือยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะแต่ความคืบหน้าก็คือได้เรียกใบรับรองการตายซะพี่น้องจากหมอจากอะไรทีนี้ได้แล้วเนาะได้แล้วเขาโทรมาหาไมเคิล ก็คือเสร็จเรียบร้อยเขาจะส่งทางคล้ายๆว่าเราไม่ต้องไปรับเขาส่งทางอิเล็กทรอนิกส์คือส่งเหมือนกับอีเมลไปที่ถ้าเปรียบเทียบก็คืออำเภอซะถ้าเป็นบ้านเราเนาะค่ะเป็นอำเภอซะเป็นเป็นหมองเป็นเป็นหมองที่ เป็นที่เป็นที่ทำงานเกี่ยวกับเอกสารทั้งเกี่ยวกับใบเกิดการจดทะเบียนสมรสการตายอะไรพวกนี้เนาะนั่นแหละเขาจะส่งไปที่นั่นเราก็จะคุยกับที่นั่นเมื่อเราได้รับโทรศัพท์จากโรงพยาบาลว่าเสร็จแล้วเราก็จะไปนัดที่อำเภอว่ากี่โมงวันที่เท่าไหร่ฉันจะไปรับใบเนาะเขาก็จะทำเนาะค่ะ พวกสายไปมาแล้ววันนี้แหละ เขาก็จะไปถึงเขาก็จะ ทำเอกสารกับเราเนาะค่ะเขาก็จะพูด บอกให้เราบอกชื่อคนที่เสียชีวิตอะบอกชื่อ อ่าบ้านที่อยู่นู่นนี่นั่นเนาะค่ะเดี๋ยวทีเขาก็เช็คแล้วก็เขียนตามเขาบอกว่าอันนี้โรงพยาบาลบอกว่าเป็นอันนี้นะที่เสียชีวิตนู่นนี่นั่นเขาก็เขียนเขียนเขียนเนาะหลายๆอย่างทีนี้เขาก็ให้เขาก็ให้เราปริ้นออกมาดูก่อนกับเขาเนี่ยดูพร้อมๆกันดูดีๆให้มันให้มันถูกชื่อเขาให้ถูกนามสกุลให้ถูกวันเดือนปีเกิดเขาให้มันถูกไม่ให้มาแบบไม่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 มาแก้อีกถ้ามาแก้อีกคุณจะต้องเสียเงินเขาบอกเลยนะนะพี่น้องเสียเงินอย่างน้อยหนึ่ง อย่างก็หนึ่งร้อยปอนด์ก็ประมาณสี่พันห้านู่นนะพี่น้องเนาะนั่นแหละอย่างน้อยคนว่า ก็เช็คกันเนาะเช็คกันนั่นแหละพี่น้องคะทีนี้เขาก็ปริ้นออกมาปริ้นออกมานะคือคุณจะเอากี่ใบเนาะพี่น้องอันนี้คือประสบการณ์จริงๆใส่ก็เลยจะเอามาเล่าแชร์สู่ทุกคนฟัง ใบละสิบสองปอนด์กว่าสิบสองปอนด์กว่าก็คือเกือบ ไม่ถึงห้าร้อยสี่ร้อยกว่าบาทจ้ะใบหนึ่งสี่ร้อยกว่าบาท คุณจะเอากี่ใบก็คูณเข้าไปเลยพวกใส่ก็เลยเอาสองใบพี่น้อง นั่นแหละใบจริงมัน ที่บางที่เขาก็เอาเอาก๊อปปี้แต่ว่าส่วนใหญ่จะโชว์ใบจริงเนาะค่ะใบโชว์แล้วเขาก็เอาให้ เราส่งกลับให้เราแหละถ้าถ้าเอกสารหมายถึงว่าบริษัทหลายอย่างนะพูดถึงว่าเราจะเอาจากอำเภอกี่ใบผมใส่เอาสองใบก็เสียไปเนาะประมาณเก้าร้อยเก้าร้อยบาทโดยประมาณพี่น้องนั่นแหละแล้วทีนี้ในเรื่องของอำเภอเขาก็จะสอบถามเราเนี่ยแหละว่าคุณย่าเขามี อ่า เป็นเจ้าของรถมีอ่าใบ อ่าอย่างก่อจอดรถผู้พิการไหมเนี่ยตัวนี้เอาขึ้นเลยนะตัวนี้เอาไปแล้วก็เอาคืนเลยมีใบขับขี่ไหมนู่นนี่ไหนก็จะให้เราตอบ yes ใช่หรือไม่อย่างนี้นะแล้วก็ติ๊ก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 ทีนี้จากนั้นเนาะค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะ cancel ก็คือยกเลิกเหมือนกับเหมือนกับเงิน บำนาญของท่านอย่างสิเงินบำนาญจากหน่วยนั่นเงินบำนาญจากการทำงานของเพื่อนมีหลายที่อย่างสินะก็จะ cancel ทุกอย่างอย่างสินะค่ะพี่น้องคะ เสร็จจากตรงนั้นเสร็จเรียบร้อยนะคะเสร็จเรียบร้อยเออตรงนั้นลืมตรงนั้นเขาก็จะมีเขาก็จะมีใบเขาเรียกใบเขียวเนาะค่ะพี่น้องที่นี่แถวแถวนี้เนาะสีเขียวแถวแถวอำเภอที่ใส่อยู่ ใบเขียวให้ บริษัท นะคะที่เราจ้าง จะทำพิธีทำงานให้เรานี่ ไปรับคุณย่าจากโรงพยาบาลก็จะต้องผ่านใบใบเขาจะออกใบให้เขาให้เราบอกว่าเป็นบริษัทอะไรเราก็บอกชื่อชื่อชื่อเนาะเขาก็เขียนแล้วก็ออกใบสีเขียวให้เราที่จะเอาไปให้บริษัทเนาะบริษัทถึงจะไปรับนั่นแหละค่ะเราก็ไม่รู้นะว่าบริษัทจะไปรับวันวันไหนมา เพราะว่าคุณย่าก็อยู่โรงพยาบาล เป็นหนึ่งอาทิตย์แล้วตอนนี้เนาะทีนี้เราได้ใบเขียวเราเสร็จจากอำเภอเรียบร้อยเราก็เอาไปยื่นบริษัทที่เราจ้างเขาทำงานให้นี่แหละพี่น้อง เนาะแต่ว่ายังไม่รู้ว่าเขาจะไปรับให้วันไหนเราก็เอาเสื้อผ้าไปด้วยวันนี้เสื้อผ้าที่ใส่แต่งไว้วันนั้นแหละค่ะเสื้อทุกอย่างเหมือนบ้านเราเลยแล้วเขาก็จะแต่งให้สวยๆน่ะนะพี่น้อง แล้วก็อะไรที่เราอยากคุณย่าอยากให้ให้เอาคุณย่าเอาไปด้วยกับคุณย่าสินะเราก็เอา <coughs> เอาไปให้นะสินะ นั่นแหละแต่เรายังไม่ทราบว่าเขาจะรับมาวันไหนนะพี่น้องคะ แล้วทีนี้ เรา ก็ได้คุยกันกับบริษัทแล้วก็บริษัทก็ติดต่อ เกี่ยวกับการเขาเรียกว่าพิธีคนที่จะทำพิธีกับโบสถ์นู่นนี่นั่นเขาติดต่อกับเราด้วยนะประสานงานกันว่าได้ได้วันที่เท่าไหร่ ทุกคนคะ นานมากเลยนะเกือบหนึ่งเดือน ได้วันที่ยี่สิบสองนะคะทุกคนได้วันที่ยี่สิบสอง เมษายนพฤษภาคมนะคะวันที่วันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมให้ทุกคนเนาะค่ะคนไหนที่รักคุณย่าหรือคิดถึงคุณย่า เนาะส่งคุณย่าไปพร้อมๆกันในวันที่ยี่สิบสอง ถ้าที่ไทยก็คือหกโมงเย็นนะคะหกโมงเย็นที่ไทยเราจะเริ่มพิธีที่โบสถ์แล้วก็สวดแล้วก็เอาไปฝัง เนาะค่ะนั่นแหละส่งคุณย่าด้วยกันแต่ว่าถ้าทรายได้ถ่ายมันก็จะไม่ใช่สดมันก็จะหลังวันนั้นไปจังนะอาจจะเป็นหลังวันนั้นไปสองวันหรือหนึ่งวันทรายถึงจะโหลดให้ทุกคนได้ดูถ้าได้ถ่ายนะถ้าไม่ได้ถ่ายก็ไม่เป็นไรจะถ่ายเฉพาะตอนมีโอกาสเนาะค่ะ นั่นแหละคือได้วันที่แล้วทรายก็เลยมาแจ้งพี่น้องจ๋า นานมากเลยเนาะ ก็คือเหมือนกับว่าเกือบหนึ่งเดือนเลยที่คุณย่า ไปเนาะค่ะเราก็ได้จัดพิธีเกือบหนึ่งเดือนเนาะค่ะคือคิวเขายาวมากๆคิวเขายาวมากตอนนี้บริษัทที่ทรายที่พวกทรายใช้บริการอยู่นี่เขาบอกมีคิวไปจนถึงเดือนมิถุนาอันนี้เขาเอาให้เราได้เร็วที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ เพราะว่า วันตอนแรกว่าจะได้วันที่ยี่สิบแต่คนที่ทำพิธีให้เราเป็น เป็นหัวนำผู้นำศาสนาเนี่ยเขาเขาไม่ว่างในวันที่ยี่สิบเนาะค่ะก็ได้เลื่อนเขาก็เจอนั่นแหละเขาก็ประสานงานกันเอาวันที่ยี่สิบสองได้ไหมฉันว่างวันนี้ตามปฏิทินฉันโน่นนี้นั่นนั่นแหละยี่สิบสองวันเดือนเอ้ยเวลานี้เวลานั้นนั่นแหละจะถึงได้ออกมาเป็นแบบนี้คือวันที่ยี่สิบสองนะคะทุกคนคะพร้อมส่งคุณย่าด้วย พร้อมกันหกโมงเย็นที่ไทยเนาะค่ะไม่นานที่นี่เขาสวดประมาณไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงหรอกค่ะ ใจรวมๆเนี่ยคือสองชั่วโมงคือตอน เดินเข้าไปแล้วก็สวดแล้วก็เดินออกมาที่จะเอาไปตรงตรงที่ อ่าทรายถ่ายให้ดูประจำตรงที่ฝังมันไม่ไกลตรงที่ไอ้พ่อไมเคิลก็อยู่นั่นพ่อแม่ย่าโจนก็อยู่แถวนั้นที่ทรายถ่ายให้ดูประจำนั่นแหละทุกคนคิดคิดตามเลยเด้อค่ะเด้อนั่นแหละพี่น้องขานั่นทรายก็มีข่าวมาบอกประมาณนี้เนาะอัปเดตสู่ฟังเพราะว่าก็หลงหลงลืมลืมทรายพูดผิดพูดถูกก็อย่าถือสากันเพราะว่าบางครั้งสมองมันคิดบ่ออกมันมันมีหลายอย่างที่จะต้องคิดแต่ว่าเรื่องจะไปทำนั่นทำนี่มันมันไม่ยุ่งหรอกแต่ว่ามันมีหลายอย่างมีสิ่งเล็ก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 น้อยนะพี่น้องเหมือนกับวันนี้ก็จะไปธนาคารด้วยวันนี้ไปมาแล้วสินะค่ะเออธนาคารก็ไปเอาชื่อคุณย่าออกโน่นนี่นั่น แล้วก็เรื่องประกัน บ้านของคุณย่าก็เอาชื่อคุณย่าออกก็ต้องเป็นของไมเคิลเป็นทรายอย่างสินะมันมีหลายอย่างเล็กๆน้อยๆที่จะต้องทำ แต่ว่างานพิธีคุณย่านั่นแหละตามที่ทรายบอกเด้อจ้ะทุกคนคะทรายขอบคุณทุกทุกคนที่แบบว่า รักคุณย่า แบบว่าทรายซึ้งน้ำใจมากๆพี่น้องเยอะมากเยอะมากเลยจริงๆเนาะค่ะเพราะว่าคุณย่าเขาเป็นคนดีมีระเบียบที่ที่น่าดูและเป็นผู้ผู้สูงอายุที่ ที่เขาเรียกว่าอะไรล่ะอบอุ่น น่าเอาเป็นตัวอย่างมีมีการปฏิบัติตัวนะคะเอาเป็นตัวอย่างการใช้ชีวิตประจำวันอย่างนี้ค่ะเป็นคนที่ใช้ชีวิตประจำวันแล้วก็ใช้ชีวิตนี่มีอย่างมีความสุขแล้วก็อย่างมีพื้นฐานแค่ที่จำเป็นก็จะเป็นคนที่แบบว่า บอบอ ไม่เวอร์วังอลังการตามที่ใช่ดูเนาะคือใช่ชอบแบบนี้ชอบแบบคุณย่า นั่นแหละ ใครชอบก็เอาไปปฏิบัติตามแล้วเขาคุณย่าก็จะอยู่ในใจของเรานะพี่น้องคะอยู่ในใจของเราตลอดไปนั่นแหละ เนาะวันนี้ก็มีอะไรอีกเดี๋ยวใส่ ใช้คิดก่อน พี่น้องความเศร้าเหมือนเดิมนะคะมันก็เศร้าอยู่แต่ว่าเสียจะให้เรานั่งร้องไห้ตลอดมันมันไม่ใช่แต่ว่าแค่ว่าเป็นบางครั้งบางครั้งเข้าไปในห้องคุณย่าเก็บของยังไม่เสร็จนะคะขนาดไม่เยอะเนาะเพราะว่าเราเก็บไปแล้วสองปีที่แล้วเหมือนที่เล่าสู่ฟัง ตอนนี้ก็มีเฉพาะห้องย่าเราไปเก็บเป็นเก็บเล็กเก็บน้อย บางครั้งเห็นมามันก็จุกอกกระสนานั่นแหละคือยกตัวอย่างมันจะเศร้าแต่ว่าถ้าทั่วๆไปมีอะไรทำเนี่ยมันก็ลืมไปนะนะพี่น้อง คิดคิดก่อนว่าวันนี้อัปเดตอะไรบ้างจะอัปเดตอะไรบ้างก็ก็ประมาณนี้แหละเนาะ แต่ว่าเออเล่าเล่าเรื่องจะไปเยี่ยมคุณย่าไหมไม่ไปนะคะทุกคนคะพูดถึงว่าตอนที่หลังจากจากเราไปแล้วสามีบอกเลยว่าจะไม่ไปเยี่ยม แต่ก็เห็นด้วยเพราะว่า ถึงไปเขาก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรค่ะเขาไม่ได้รับรู้อะไร แล้วแถมไปแล้วก็ความทรงจำคือเขาจะหน้าไม่เหมือนเดิมเพราะไมเคิลเขาเขาจำได้เลยว่าตอนที่เขาไปเยี่ยมพ่อเขาตอนพ่อเสียสิบปีที่แล้วกับคุณย่า เขาเขาแบบเขาปฏิญาณตนเลยบอกแม่เขาว่าถ้าเจ้าไปเนี่ยฉันไม่ไปเยี่ยมเธอนะเพราะว่ามันเป็นภาพความทรงจำที่ไม่ดีเลยหน้าตาก็เปลี่ยนไปเหมือนกับไม่ใช่พ่อฉันมันว่าเนาะไมเคิลว่าแล้วมันเป็นแบบ เป็นอะไรที่ที่ไปดูแล้วเขาเขาไม่รู้เรื่องแล้วทีนี้บอกย่านะว่าถ้าเธอไปเนี่ยฉันไม่ไม่ไปเยี่ยมเลยนะหมายถึงแบบนั้นน่ะเนาะ มันก็เป็น แต่ว่าก็ถูกตามที่ไมเคิลพูดเพราะว่าเราทำดีที่สุดเนาะทำดีด้วยกันมีความสุขด้วยกันตอนที่มีชีวิตอยู่อยู่แล้วนะนะคะทำแบบว่าใช้ชีวิต ที่มีความสุขด้วยกันมีคุณภาพมีคุณค่าด้วยกันอยู่แล้วเนาะรับรู้อยู่แล้วว่ารักกันใช้ชีวิต ดูแลกันอย่างดีหลังจากจากไปก็คือจากไปพี่น้องเนาะเขาไม่รับรู้อะไรแล้วจะไปเยี่ยมก็ไม่ก็ไม่ก็ไม่ได้มีความหมายอะไรนั่นคือความคิดของครอบครัวเรานะแต่ว่าความคิดแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะไม่เหมือนกันเราอยาก สุขแบบไหนเราก็ทำแบบนั้นอันนี้ครอบครัวไซเป็นแบบนี้เนาะเพราะไมเคิลตอนนั้นไปไปดูเพราะว่าแม่เพื่อนคือคุณย่าโจนอยากไปดูสามีท่านตอนนั้นนั่นแหละ ไซถึงได้บอกว่าไมเคิลเลยบอกแม่ตั้งแต่วันนั้นเลยว่าฉันไม่ไปนะคะเธอถ้าเธอจากไปฉันไม่ไปเยี่ยมเธอตอนหลังจากไปเพราะว่าไปดูแล้วหน้าตาไม่ไม่เหมือนเดิมเหมือนแม่พี่น้องจริงๆแล้วมันทำให้เรามีความทรงจำติดตาตลอดในภาพนั้นครั้งสุดท้ายที่เห็นแต่สินะอาจารย์มันไม่สำหรับเขาน่ะไม่ดีแต่ว่าเขาอยากจำไมเคิลน่ะอยากจำในแต่สิ่งที่ดีๆที่ยิ้มด้วยกันที่เห็นกันแล้วก็บอกลากัน แบบบอกบอกหอมคุณย่าตอนวันสุดท้ายหอมแก้มคุณย่าให้คุณย่านอนตอนนั้นน่ะวันนั้นนะจ๊ะเนาะเรารักคุณย่านะอย่างสินะคือเป็นความทรงจำที่ดีตรงนั้นซะลักษณะค่ะ ให้เป็นครั้งสุดท้ายเพราะว่า ที่นี่เวลาพิธีเขาจะไม่ได้เปิดเหมือนบ้านเรา ที่บ้านทรายนอกเวลาเผาก็เคยเปิดแล้วก็ให้รดน้ำศพแต่ที่นี่ ไม่รู้ที่อื่นเป็นไหมแต่ว่าบ้านไมเคิลจะไม่เปิดดูนะคะก็คือแล้วก็คือฝังด้วยบ้านไมเคิลไม่ได้ ไม่ได้เผาแล้วแต่บ้านไหนจะทำยังไงนะคะของคุณย่าเป็นฝังนะจ๊ะเนาะนั่นแหละแต่ไม่ได้เปิดดูเลยก็คือจะ ให้เพื่อนไปยังสบายของเพื่อน นั่นแหละจ้ะเนาะพี่น้องเอาอัปเดตยาวแล้ว มีอะไรใส่ก็จะมาอัปเดตให้ให้ฟังเรื่อยๆ ถ้าเห็นคลิปบางคลิป โผล่มาที่ไม่ใช่อัปเดตก็คือคลิปที่เราถ่ายไว้นานหมายถึงว่าก่อนเพราะว่าคุณย่าไม่ได้ป่วยหนักที่เราจะไม่ได้ไปไหนไม่ได้ตอนนั้นย่าก็ธรรมดาก็คือสูงอายุ ไม่ได้ป่วยอะไรเนาะค่ะก็คือนั่นเพิ่นก็ไปอย่างเร็วนั่นเป็นวิดีโอเก่าที่ใส่ถ่ายไว้เนาะค่ะเนาะบางอย่างบางวิดีโอก็จะโผล่มาแต่อันไหนใหม่ๆมาที่ช่วงที่มันเหมือนเรียวเหมือนเหมือนเหมือนตอนนั้นเลยขนาดนั้นไซก็จะมาอัปเดตให้ฟังกันสนะพี่น้องเนาะนั่นละไปแล้วค่ะวิดีโอนี้ค่ะบ๊ายบาย